สวัสดีครับ นี่คือ ForceCast Gaming นะ วันนี้ผมกลับไปอยู่กับเกม Lost Saga นะ แล้ววันนี้ผมอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Lost Saga ใช่ เหมือนกูจะเมานั้นนะเอ้ย นะ นี่เป็นศึกความแค้นนะ ระหว่าง Jin กับ Ragna นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเปิด
อะไรเล่า
เราต้องโชว์ก่อนวนรอบก่อนเดินโชว์ก่อน
มา
จะวนไปทางไหนเออ เฮ้ย
เอ้ย ผิดด้านเลย แบบดูเชิงว่าดูเชิง
ดูเชิงดูเชิงเออ เฮ้ยไม่รู้
ไม่แล้ว ไม่แล้ว
เอ็ดดี้
เอ้า อีจันไร
เฮ้ยกดผิดอ้า เฮ้ย อ้า เฮ้ยอ่ะอุ้ย้
เชี่ยเอ ย
อืม
ว้าว ว้าว แล้ว ไอ้หนู
อืม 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 อืมนี่ขึ้นไปแล้ว
เอ้าอีสัตว์
ค่ะไม่โดนอ่ะ
อ้าว โดน โดน โดนอยู่
อืม
เชี่ย
เก่งนะเนี่ยเราเนี่ย
เอ้า กูพิมพ์อะไรของกูเนี่ย เอ้า อีดอก ดูเลือดเอ้ยเชี่ยเอ้ย โดนอยู่ไอ้สัส
ไม่เป็นกับ
เอาเอาว้าวว้าวว้าวไอ้หนูว้าว
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าว เจ้าจะปล่อยอะไรใส่ข้าหรืออุ๊ย เอาเอาเล่นแรงเล่นแรง
เจ้ามันไม่หยุดเลย อ้า อ้า เฮ้ยขอได้บางแหวนก่อน
แหวนอะไรเล่าที่คาดหัว
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บขอนึกก่อน
อะไรเล่า อุ้ย
เอ้ย
จังไรเล่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
เอ้ย
แน่
จะหนีไปไหนเอ้ย
<laughs> การหลบหลีกที่ดีคือการโจมตีที่ดีนะทุกท่านจำไว้
มีอีกวะ ไม่ออมมือแล้ว พูดนะ อะไร
ไม่ออมือให้แล้ว
เออ เฮ้ยฟุก
ว้าวแล้วไอ้หนูเฮ้ย
เขาให้ยิงขึ้นฟ้าเว้ย
5 คอมโบ
โอ้โห เว้ย
ไม่ ดูดเลือดได้แล้วนิดนึง
เฮ้ย
เอ้ยไม่มันคอมโบได้แล้ว
เฮ้ย แบบนึงพิมพ์ดีก่อน
เพื่อ
ว้า
ดูดดูดดูด เอาว้าว
เป็นนักดูดนะฮะ ดูด
อาดอนซิเซอร์ ถ้าใครไม่เคยดูแบ็ครูจะไม่เข้าใจนะ คืออะไร
เฮ้ยใจเย็น
มึงอะใจเย็นมึงอะไปน้ำแข็ง
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ว้า
ว้าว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 
เอาหมวกมา ว้า
แม่งต้องมี skill แน่นอน อย่าให้มันได้
เฮ้ย
ชี้เอ้ย อุ้ยแม่งยังโดน
อย่าเลย เจ้าตายแน่
ไม่ ไม่กูต้องไม่ตาย
เฮ้ยเกือบ อันหนึ่งแป๊บนึง
อย่า ใจเย็น ทำไมกูต้องมาเสี่ยงตายขนาดนี้วะเนี่ย อย่า
เฮ้ยเวรกรรม มาดิ
นะ ต้องมาให้ครบชุดก่อน อาซูเรกิมันมา activate ก่อนแล้วกดใช้ได้มันไม่เกี่ยวหรอกที่ไปงั้นนะ
ไม่ออกมึงให้แล้วตานี่แหละ ไม่โดนเลยสิเอ้ยนี่มันกันละ <laughs> คอมโบแรกอ่ะ อืมอืมอ๋อยังไง โอ้ โอ้โอ้โอ้ย เล่นเกมนี่นะ เอา <laughs> ยิงกระดูกลูกปาก ยิง ยิง <laughs> โอ้โอ้ใจเย็น อ่า โกงนี่หว่า
ไม่ให้ฆ่าได้ง่ายๆหรอก
เฮ้ยอ่ะปุ๊บเฮ้ยอ่ะปุ๊บ
โอ้ยเชี่ยกูพลาดแล้ว
ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวจะปุ๊บโอ้ย
ดูเลือดดิไม่โดน
จะดูหรือทำไมเลือดคุณก็มีต้องเยอะ อย่าเล่นเหวสิ โอ๊ย
กูว่ามึงลงเองนะมึงไม่ต้องเล่นมึงก็ลงเองเลย ขนอน ขนอน เอ้าเชี่ยไม่ต่อวะ เชี่ย
ข้าไม่เจ้าข้าได้หรอก พ่อเจ้าเอ้ยพ่อเจ้าข้าพ่อข้า
ไม่เกี่ยวมั้งเชี่ย
นี่การโกง
การโกงการโกง การโกงใช่ไหม ตาย
เฮ้ยอะไรวะหลบ หา
เชี่ยเอ้ย วิ่ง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 เฮ้ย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 
บอกแล้ว นี่เหรอวะ
ถ้ากูเจอฮาสมะ อันนี้แม่งไม่ฝึกคู่แค้นแบบ โคตรเลยวะ
เออฮ่าฮ่าฮ่า
เฮีย เฮีย
อืม
กูเป็นอะไรกับเหวมากกว่าวะ ว่างว่าวนะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปแล้ว
<laughs>
หาเลือดดูดหาเลือดดูดหาเลือดดูด ทำไมมึงหนีกูวะ ไม่โดนใครเลย มาดูดเลือดหน่อยสิมามะ อย่า
เฮ้ย โอ้
อย่าอย่า
ใครจะชนะครับ ตาสุดท้าย
Final round
มาวัดกัน
ไม่ออมมือให้แล้ว
เอาเวรกรรม
มากูด้วยกูลงด้วย This is the eminent generally number 4 I select give the activate
อืมอืม โดดดีละโดดโดด
เอาว้าว
อืม อ่า ไม่ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อะไรนะเออฮะ
อย่า
ใช่ก็ไม่ติด อะไรอะไรอะไร
ไอ้ดอก พวกกูใช้ว่าวหลายรอบแล้ว อีกนิดเดียวเองอะ มีการเปลี่ยนพื้นที่ในการโจมตีด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยนี่เอาไงเอาไง
อุ้ย
เฮ้ยปุ๊บเฮ้ยปุ๊บ
มึงอุ้ยยังโดน แม่งโคตรไหวพริบอะ
อ่า
แต่มึงจบตรงเนี้ยแหละ
ข้าไม่ยืนจบหรอก
มึงว่าอะไรนะ มึงว่าอะไรนะ
เฮ้ย ข้าจะสู้จนกว่า ข้าจะตาย
ว่าเดี๋ยวก็ตาย
เอ้ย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 
ยา อีดอก อยากจะบอกข่าวร้ายอย่างหนึ่ง ยา สำหรับคลิปนี้นะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ รัช
ไม่จบแน่ฮะ
อ้าวอีดอก